หน้ามันสวยจริง ลองดูแค่ฝากล่องมันก็ไม่ธรรมดาแล้ว
เปิดตู้นาเนียเลยวะ
สวัสดีครับ ผมอุ้ย Radium Watch ครับ
สวัสดีครับผมชาย Radium Watch ครับ
สวัสดีค่ะทราย Radium Watch ค่ะ
เช้านี้กูมีของเด็ดมาอวดอีกแล้วอ่ะ
อ่าได้ของมาใหม่
มันเขียน ร้อยเจ็ดสิบห้า ปี แต่มันเป็นเป็น Patek Philippe ลองดูแค่ฝากล่องมันก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ปาเต้ฟิลิป อืม
เพราะปกติมันต้องเปิดแนวตั้ง เอ้ยเป็นแนว
เออมันจะเป็นกล่อง
แนว
แนวเอ่อ
ยาวอ่า
นอน
อันนี้มันเปิดแนวตั้ง
อ่า
เปิดเป็นแท่งออกมา
ดูดิ
ตื่นเต้นแล้วค่ะ
ไอ้มันหลุดออกมาเองเลยว่ะ ลองดูที่ฝากล่องของมันก็จะมีตา ร้อยเจ็ดสิบห้าปี
ร้อยเจ็ดสิบห้าปีปาเต้ฟิลิป
ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนี่หมายถึงอะไรวะ
ก็น่าจะฉลองครบรอบ
ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสามเก้า จนถึงปีสองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่
แสดงว่ามันต้องเป็นปีที่ออกมาตอนปี สองพันสิบสี่ แน่นอน
ครับ
อายุออกมาก่อนนะ
อืม
อ่ะ แค่นี้ก็หน้าตาไม่ธรรมดาแล้ว ก่อนที่เราจะมาดูไอ้ตัวนี้กันนะฮะ เรามาดูกันว่า ถุงผ้ามันก็หน้าตาพิเศษแล้ว เรามาดูความว้าวของมันกันก่อน คือข้างในอุปกรณ์ของมันเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันมีความพิเศษที่ชาวบ้านเขาจะไม่มีเลยคือ เขาจะมีเหรียญของ Patek ครับ
อื
เป็นเหรียญที่บอกว่าครบ
ม
ร้อยเจ็ดสิบห้า ปี
อืม
จะมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีเป็นตัว museum ครับ อันนี้ปกติไม่มีอะไร
ติ
อืม แต่ว่าใบ certificate ของรุ่นนี้จะมีมาให้ถึง สองตัวเลย คือจะมีตัวนี้ให้ด้วย ปกติมีใบนี้ใช่ไหม
อืม
เออ แต่จะมีตัวนี้ด้วย เพื่อรองรับว่ามันเป็น
อ๋อเป็นเหมือนเป็นใบแบบ
เออ
limited ประมาณนั้นเออเออ
เป็นมันมันคล้ายๆเรือนไอตัวนี้จริงๆมันก็เป็น limited นะ
เออพันกี่กี่พันสามร้อยเรือนเออเป็น
มันต้องเป็นพันสามร้อยเรือน เออ
อืม
รหัสอ่าห้าห้าเจ็ดห้า
ใช่
อ่า
เดี๋ยวให้สายเล่าให้ฟังว่ามันทำอะไรได้บ้าง เพราะเมื่อกี้สายไปนั่งหาข้อมูลมาอ่านมาเต็มไปหมดเลย เพราะเราหาไม่ทันกัน
อ๋อมันมาเป็นตู้เว้ยมันมาเป็นตู้
แต่เอาจริงๆ ตู้มันน่ารักนะ
เออ
เพราะว่าเก๊ะหน้าเนี่ย มันสามารถที่จะ กดออกมาปึ๊บ แล้ว
อืม
เราเห็นตัว
อ่ามี pusher
อ่า
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีฟังก์ชันที่แบบจิ้มจิ้ม
จิ้ม
ใช่ มันน่าจะมีฟังก์ชันที่เอาไปเขาเรียกว่าตั้งอะไรวะ
อ่า
moon phase น่าจะเป็นประมาณนั้น
มูนเฟสมูนเฟส อ่าลองดูลองดู
แล้วก็อ่านเราเปิดดู ข้างในนะ โอเคนะ
เปิดตู้นาเนียเลยว่ะอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งนะคะ
ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย น่ารักป่ะ หยิบออกมาดูแล้วเขาบอกว่าหาโคตรยากเลย
เออเออ
เพราะว่าผลิตแค่ปีเดียว สองพันสิบสี่
แล้วก็มีแล้วก็มีน้อยด้วย
ถือดีๆนะคะ
เรามีน้อยด้วย
อ่ะ
อ่ะมานั่งดูกัน
เอามาดูกัน
ผมจะเล่าอะไรบ้าง แต่หน้าตามันสวยเนาะ
อืมฟังก์ชันมีอะไรบ้างก่อนดีกว่า
ฟังก์ชันเท่าที่ดูแล้วมันมี World Time
อ่ะ
World Time แต่ตัวนี้ World Time มันไม่ มันไม่เหมือนตัวอื่นเลยว่ะ เขาบอกว่า มันเปลี่ยนจากคำว่าปารีสอะมันเป็นคำว่าเจนีวาแทน
อืม
เออ คือมันเซตศูนย์
คือใช้ time time zone เดียวกันแล้วก็อยากจะแบบบอกว่ากูผลิตเจนีวาประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ เออ ประมาณนี้
อ่า
แล้วก็แผนที่ดวงดาว คือปกติตัวนี้เป็นเครื่องเบรกของ สองสี่ศูนย์
อืม
เออ ทีนี้มันเติมฟังก์ชันเพิ่มเข้ามา
เป็น Caliber สองสี่ศูนย์ เอช ยู แอล ยู
เออแล้วก็
อ่าเป็นเครื่องปรับแต่ง
เวลาเราจะใช้ pusher ตัวเนี้ย คือเรา
อ่า
อ่ะ เรามาดูกัน pusher ทำอะไรได้
โอเค
จิ้มได้
จิ้มได้ ถูกต้องใช่
ตึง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 
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อย่าทำลายร่างกายกันค่ะ
ทรายเคยจิ้มไหม เวลาจิ้มเนี่ยเราก็จะจิ้มตรงตรงรูนี้เล็กๆ
ค่ะ
เล็ก จิ้มเข้าไปปุ๊บ ตัวพื้นที่ดวงดาวเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะค่อยๆขยับของมันไปเห็นไหม
อืม
อ่าเห็นแล้วค่ะว่ามันขยับ
เออ แล้วตัวเนี้ยพระจันทร์มันเต็มดวง
ใช่มันจะขยับทั้งหมดเนี่ยสามสิบครั้ง
อืม
มึงรู้ได้ไงวะ
หนึ่งเดือน Google บอก
อ๋อ Google บอกว่า
เอ อ
ก็ข้างขึ้นข้างแรมไง
แบบ
เป็นข้างขึ้นข้างแรม
จริงๆ ตัวเนี้ยมันยังอยู่ในกลุ่มของเขาว่า
เออ
อ่า อ่า World Time แต่ลองสังเกต shape มันดู shape ตัวนี้โคตรสวยเลย เห็น shape ไหม
อืมอืม
เออ shape ตัวนี้จะมีสันโค้งเพิ่มขึ้นมา เขาเป็นการตกแต่งสำหรับตัว ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีโดยเฉพาะเพื่อให้มัน
ให้มันดูพิเศษ
เออ ให้มันดูไม่เหมือนคนอื่น
อืม เพราะปกติมันจะมาเป็นแบบกลมๆ
ดูโดขึ้นไปอีก
แล้วปกติของไอ้รุ่น
ใช่ไหม
ห้าหนึ่งสามศูนย์
อืม
หรือ ห้าสองสามศูนย์ ที่เป็น World Time เนี่ย มันจะ <coughs> หลังมันจะเปลือย แล้วเป็น off center rotor แต่ตัวเนี้ยจะสลักไว้ชัดเจนเลยว่า
อืม
ไหนจะเขียนมันชัดเจนเลยว่า ร้อยเจ็ดสิบห้า ที เอช Anniversary
อืม
อืม
buckle ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะ buckle ก็มีสลักด้วยเหมือนกัน
อ่าย้ำคิดย้ำย้ำย้ำคิดย้ำทำเอ่อ
ไม่ไม่เชิงอย่างที่เขาเขาภูมิใจว่าเขาผลิตมาตลอดร้อยเจ็ดสิบห้า
เอ่อ เอ่อร้อยเจ็ดสิบห้าปีอ่า
ปีเขาไม่เคยหยุดเลย
อืม
ไม่เหมือนบางบริษัทแบบใจเสาะแล้วปิดบริษัทไปก่อนตอนขาดทุนอะไรเงี้ย
อืม
นี่เราไม่ได้พาถึงบริษัท
อ่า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 
พาดพิงมากเลยค่ะ
โอเค มาดูว่าการใช้งาน อ่ะลองดูหน้ามันสวยจริงนะ
อืมอืม
แล้วก็จะมาพร้อมกับสายหนังจระเข้เงา ขนาดก็ สี่สิบมิล ลองขึ้นข้อดู
อืม
กูขึ้นไม่ค่อยขึ้น
มันจะขึ้นอ่ะลอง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 
ลุก ต้องต้องให้
เป็นฟิลเดสเออดูดี
ดูดีไว้
อืม
เออ อันนี้ดูดี
ใช่แล้วฟังก์ชันนั่งดูเวลาได้อีกยี่สิบสี่ประเทศ
มันมันมีประเทศไทยปะวะ
มีดิมันมีเป็นแบงคอก
มีนี่การเปลี่ยน
อ๋อนี่คือเวลาการเปลี่ยน
time zone
time zone
ใช่
ก็คือกดกด
เขาบอกว่าจริงๆถ้าเราเซตถูกต้องเนี่ยเราสามารถที่จะดูเวลายี่สิบสี่ประเทศได้โดยการตั้งค่ามันแค่ครั้งเดียว
ถูก
โดยไม่ต้องกดมันจะพิเศษกว่ายี่ห้ออื่น
จริงเห
ใช่
อืม
รอ
เออเอออ่ะเดี๋ยวลองนะมึงนะหาแบงคอกไม่เจอว่ะ
เอาต้องเอาไปเข้าไว้ที่ศูนย์ก่อน
ต้องแบงคอกไว้ที่สิบสอง
พอมันเข้าไว้ที่ศูนย์หรือสิบสองเนี่ย แล้วเราค่อยเอา เราค่อยตั้งเวลาให้มันเป็นประเทศเราก่อน
ผมตั้งไว้แล้วนี่ตอนนี้หกโมงห้านาทีอ่ะสมมติถ้าเราดูเวลาโตเกีย่วโตเกียว
อ่ะ ที มันจะเป็นกี่โมง
มันก็จะเป็นสองทุ่ม
ถูกต้องห้าทีนั่นแหละเพราะมันชี้ข้างในวงของมันก็ชี้เลย
ห้านาทีอ่า อ่าตัวเลขยี่สิบจะชี้ตรงกับโตเกียว
เหมือนได้ยินมาว่าแผนที่ดวงดาวเนี่ยมันก็ แมทช์กับท้องฟ้าจริงๆด้วยนะ
ใช่ คือสร้างตาม
อัตราส่วนจริงๆของจักรวาลเลย
ภาพจริงอ่าใช่
เออ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากมาดูก็มาดูได้เลยนะพี่
ครับ
น่ารักนะ ขอบคุณมากเลยครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ